สวัสดีครับผมพบกับผมช่อง YouTube ชีวิตวันๆครับ วันนี้ครับผมเราจะมาชมสวนแตงร้านกันนะครับ แตงร้านที่ผมปลูกครับ ปลูกได้ประมาณ ยี่สิบ วันนะครับผม ไปตามรับชมกันเลยนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็เข้าสู่สวนแตงร้านครับผม ที่ผมปลูกไว้ครับ ดูครับ ตอนนี้ประมาณ ยี่สิบ วันได้ครับผม ต้นก็เขียวดีนะครับ ว่าผม เดี๋ยวดู จะให้ดูครับผม อันนี้ครับผม พวกนอนชนใบ สิ่งที่ผมกลัวอยู่ ก็มีอยู่ว่า พวกราน้ำค้างครับผม แต่ช่วงนี้อากาศมันร้อนครับผม อาจจะ เป็นมั่งไม่เป็นมั่ง มันก็ไม่แน่ครับผม เพราะ เราต้องการรดน้ำให้ชุ่มครับ เราปลูกอยู่ประมาณหกแถวนะครับผม หกแถวก็นับต้นแล้วครับผม นับดูก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ต้นครับผม แต่มันก็มีบางต้นครับที่ไม่โตไม่รู้เป็นอะไรครับผม เมื่อต้นนี้ครับผมมัน ไม่โตไม่รู้เป็นอะไรครับผม ก็ยังหาสาเหตุไม่ได้นะครับผม ผมก็มือใหม่ครับ หัดทดลองไปเรื่อยๆครับผม มีคำแนะนำอะไรดีๆก็แนะนำใต้คลิปได้ครับผม สีดำๆนี่ครับผม นี่เป็นไอ ขี้ไก่ครับผม ขี้ไก่อัดเม็ดครับผม ผมว่า ศึกษาดูครับ ทำลองทำดูครับผม ผมว่า ผมก็ลองดู ครับ มือใหม่ครับผม อยากจะทำหลาย ทำดูมั่งครับผม มือใหม่ มือใหม่ครับผม สวัสดีครับผม ผมช่อง YouTube ชีวิตวันๆครับผม ฝากติดตามไว้ด้วยครับผม ครั้งหน้ามีคลิปอะไรดีๆจะได้มาแนะนำครับผม ขอบคุณครับ